ดูด่วนวันนี้มัน ทีมชาติไทยดวลลาวต้องบุกแหลกยิงให้ได้ 11 ตัวจริงเน้นเกมรุกจัดเต็มชุดนี้ดูดี ชนะสวยๆ อิชิอิพร้อมให้โอกาสทุกคนเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหา แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm รวมไปถึงการกลับมาครั้งใหม่ของเชื่อแป้งด้วย 4 พรีเซนเตอร์นำโดยมาดามแป้ง CEO เมืองไทยประกันภัย พร้อมด้วยดาราแถวหน้าระดับประเทศนะครับ แอนทองประสมแอปทักษอรแล้วก็พิธีกรมากความสามารถอย่างป๊อปวราวุธ ตัวแทน 3 ประกันไฮไลท์นะครับ ประกันรถยนต์ ประกันอุบัติเหตุ แล้วก็ประกันเดินทาง ตอกย้ำความเชื่อมั่น ให้ทุกคนใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ คาดไว้มั่นใจเมืองไทยประกันภัยนะครับ ติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ คลิปนี้นะครับจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันนะครับ ในช่วงค่ำวันนี้เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ทีมชาติไทยจะเปิดบ้านอุ่นเครื่องกับสปป.ลาวนะครับ ซึ่งจะแข่งขันกันที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียม ถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีนะครับ ใครยังไม่มีบัตร ไปซื้อบัตรเข้าชมเกมนี้กันได้ บอกเลยเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าดูน่าชมอย่างมากนะครับ เชื่อว่าบรรยากาศที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมเนี่ยจะคึกคักกว่านัดที่เจอเลบานอนนะเพราะวันนี้เป็นวันหยุดด้วยเป็นวันอาทิตย์นะแฟนบอลน่าจะให้ความสนใจและอีกอย่างเป็นเกมที่ทีมชาติไทยจะได้เปิดเกมรุกแบบเต็มๆแฟนบอลน่าจะมีความสุขนะครับ อัปเดตคะแนน ranking FIFA เนี่ยไทยเราเนี่ยอยู่อันดับ 96 ของโลกนะครับ ส่วนสปป.ลาว อันดับที่ 186 ของโลก นัดอุ่นเครื่องเกมแรกของ FIFA Day หนนี้เนี่ยไทยเราเสมอเลบานอน 0-0 ส่วนลาวเนี่ยแพ้มาเลเซีย ranking FIFA ของไทยตอนนี้เราติดลบอยู่หลังจากเสมอเลบานอนติดลบไปประมาณ 0.5 เล็กน้อย เกมนี้สำคัญเลยนะครับ ถ้าไทยชนะลาวได้เนี่ยเราจะบวก FIFA Ranking ที่ 2.12 คะแนน เท่ากับว่ารวม 2 นัดเนี่ย FIFA Ranking ของเราจะเป็นผลบวก และจะทำให้อันดับอยู่อันดับที่ 96 ของโลกเหมือนเดิมนะครับ คือต้องชนะเพื่อคะแนน FIFA Ranking ด้วย ส่วนเสมอ กับทางฝั่งแพ้เนี่ยเราจะติดลบเยอะเสมอ-2แพ้ลบถึง7ครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอย่าให้เกิดขึ้นผมว่า นักเตะแล้วก็ตัวอิชิรู้อยู่แล้วนะครับอิชิอิบอกเลยว่าในเกมเจอกับสปป.ลาวเนี่ยเขาจะให้โอกาสนักเตะทุกคนได้ลงเล่นเพื่อเป็นการลองทีมสำหรับชิงแชมป์อาเซียนที่กำลังจะมาถึงนะครับส่วนมิเกลสันเนี่ยมีอาการบาดเจ็บ ก็จะไม่ส่งเขาลงสนามเพื่อต้องการเก็บให้มิเกลสันไปพร้อมใน อาเซียนคัพที่กำลังจะมาถึงในช่วงเดือนธันวาคมนะครับส่วนแท็กติกในเกมเจอกับสปป.ลาวก็จะโฟกัสไปในการเตรียมทีมมากกว่า ไม่ได้มองว่าลาว มาแทนเยเมนที่ต้องถอนตัวจากอุ่นเครื่องนัดนี้ก็พยายามครอบครองเกมและสร้างเกมรุกให้ได้รวดเร็วที่สุดเชื่อว่าจะทำให้เป็นเกมที่สนุกแล้วก็จะยิงประตูให้ได้เยอะๆเพื่อแฟนบอลนะครับนี่เป็นอิชิอินะครับ พูดถึงเกมวันนี้หน่อย11ตัวจริงของทีมชาติไทยในเกมที่จะลงสนามเกมนี้เนี่ย เราเนี่ยจะไม่มีมิเคลสันกับธีราทรอักษรศรีนะครับ แค่2คนนอกนั้นถือว่าสมบูรณ์นะครับ11ตัวจริงจากการคาดการณ์และมีโอกาสเป็นชุดนี้สูงนะครับ 4-2-3-1 ประตูเนี่ยจะเป็นกรกฎพิพัฒน์นัดดาลงเฝ้าเสาครับคุณผู้ชม นี่ใช้มือ2เลยสรานนท์ได้ลงเล่นและเกมนี้กรกฎจะลงเฝ้าเสาแบบจะเต็ม แบ็คขวาเป็นนิติพงษ์เสลานนท์เหมือนเดิมเพราะมิเคลสันเจ็บนิติพงษ์ก็จะได้โชว์ฟอร์มอย่างต่อเนื่องเกมนี้ก็จะได้เล่นเกมรุกมากขึ้นด้วยส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยเป็นวันชัยจารุนงคารนะครับจอกสตาร์ทเป็นตัวจริงหลังจากเกมที่เจอกับเลบานอนลงมาในช่วงท้ายแล้วทำผลงานได้ดีนะครับก็จะได้เห็นวันชัยลงแบบเต็มๆเกมรุกมันแน่นอนส่วนคู่เซนเตอร์เอเลสดอเลาะจะได้พักนะครับสุพรรณทองสงจะลงมายืนคู่กับสลิงคารพรมสุภะสลิงคารจะได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่องและมีโอกาสสูงที่เจ้าตัวจะได้ไปลุยชิงแชมป์อาเซียนช่วงปลายปีนี้นี่คือแผง back four โอเคเลยนะวัยรุ่น2ตัวเก๋า2คือนิติพงษ์กับสุพรรณทองสงเนี่ยอายุพอกัน แต่นิติพงษ์เนี่ย30กว่าแหละ31ปีนี้ แล้วก็มีวันชัยกับสลิงคารที่เป็นวัยรุ่นโอเคเลยตรงกลางเนี่ยคนที่ยืนหนึ่งเป็นพีรดลจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องแล้วก็ใส่ปลอกแขนกัปตันทีมนะครับ พีรดลฉ่ำรัศมีจะยืนคู่กับวิลเลียมเวเดเชอร์ครับวันนี้จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงและจะเห็นวิลเลียมเวเดเชอร์เนี่ยขึ้นไปทำเกมรุกอยากเห็นเวเดเชอร์จริงๆผมว่าโอกาสลงสนามในทีมชาติไทยของเวเดเชอร์ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เกมนี้แหละจะได้ลงเต็มๆและจะได้โชว์ฟอร์มนะครับ ส่วน แนวรุกเนี่ย น่าติดตามนะครับมีรายงานว่าปีกซ้ายเกมนี้จะเป็นหน้าที่ของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาออกสตาร์ทนะครับ บุ๊กจะได้เป็นตัวจริง ส่วนปีกขวาเนี่ยจะเป็นศุภณัฏฐ์เหมือนตาลงเล่นในตำแหน่งนี้นะครับมิดฟิลด์ตัวรุกชิษณุพงษ์โชติน่าจะได้รับโอกาสลงเล่น โหเป็นแนวรุกวัยรุ่นความสามารถเฉพาะตัวดีหมดเลยนะครับขณะที่หน้าเป้าเหลือคนเดียวก็จะเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับ11ตัวจริงน่าจะชุดนี้และจะเน้นเกมรุกบุกแบบจัดเต็มนักเตะแนวรุกวัยรุ่นที่ได้รับโอกาสต้องโชว์ฟอร์มให้ดีเพื่อโอกาสไปลุยชิงแชมป์อาเซียนนะครับทั้งธีรศักดิ์ชิษณุพงศ์วิลเลียมวิลเชอร์รวมถึงวันชัย ก็ถือว่าจัดเต็มนะครับน่าดูมากแล้วก็จะมีตัวที่จะลงมาเปลี่ยนเกม ก็จะเป็นรุ่งรัตน์ภูมิจันทึก ที่พร้อมจะลงนะครับพันธมิตรประพันธ์โฟแบร์อนันต์ยอดสังวาน ส่วนสปป.ลาวกันหน่อยก็จะนำมาโดยบุญพจันทร์บุญกองนะครับกองหน้าจากสวายเลียง แล้วก็ มีพุทธไซโคเจริญนะครับที่ปัจจุบันเล่นในไทยลีก3กับทัพหลวงยูไนเต็ดโค้ชของเขาเนี่ยฮาฮยกจุนเป็นกุนซือชาวเกาหลีใต้นะครับ จริงๆลาวเนี่ยแทบไม่ได้มีโปรแกรมลงเล่นมาร่วมๆ1ปีเกมล่าสุดที่ลงเล่นก็คือ แพ้มาเลเซียไป ก็เป็นลาวชุดใหม่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่ทีมชาติไทยครองเกมได้หมดแล้วก็จะเปิดเกมรุกแบบจัดเต็มนั้นนี้อิชิอิรู้อยู่แล้วนะครับว่าแฟนบอลต้องการอะไรต้องการดูเกมบุกที่สนุกและอิชิอิจะเป็นการทดสอบเกมรุกเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ทีมชาติไทยดีกว่าทั้งตัวผู้เล่นเล่นในบ้าน ก็น่าจะชนะสปป.ลาวได้ไม่ยากผมว่าชนะแบบสวยๆด้วย 3-4 ลูกมี ผมว่าชนะ 1-0 นี่แฟนบอลยังไม่พอใจอะพูดตามตรงผมว่าเกมนี้ต้องยิงและยิงให้เยอะเข้าไว้เพราะคุณภาพห่างกันแต่ก็ห้ามประมาทแต่ผมรู้สึกว่าคุณภาพของทีมชาติไทยดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมว่าชนะได้อะ 4-0 นะเกมนี้นะครับเผลอๆมากกว่านี้ด้วยเพราะว่าคุณภาพห่างกันจริงแล้วก็วันนี้ใช้พวกเอกนิษฐ์ศุภณัฏฐ์ จิรศักดิ์ผมว่าพวกนี้มีความเก๋าในการเล่นกับทีมชาติไทยช่วยได้เยอะแน่นอนเพราะฉะนั้นใครยังไม่มีบัตรไปดูกัน วันนี้ที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับ เวลา 1 ทุ่มครึ่ง ถ้าใครไม่ได้ไปดูที่สนามก็ดูถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีกันได้เป็นเกมที่สนุกสุดมันแน่นอน วันนี้อิชิอิน่าจะให้โอกาสทุกคนทั้งประตูสำรองรวมไปถึงนักเตะที่ยังไม่ได้ลงเล่น ได้ลงเล่นเกมนี้แบบจัดเต็มก่อนที่จะมีการตัดตัว ในการไปลุยชิงแชมป์อาเซียน เป็นการทดสอบอันสุดท้ายแหละ ก็ถือว่าน่าดูมากๆนะครับคุณผู้ชมคิดว่าเกมนี้ผลการแข่งขันจะออกมาด้วยสกอร์เท่าไหร่ ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เรื่องราวของทีมชาติไทยที่จัดหนักจัดเต็ม หวังว่าจะชนะด้วยรูปแบบที่สวยๆยิงให้เยอะนะครับเป็น ให้แฟนบอลมีความสุขหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นการทดลองก่อนลุยชิงแชมป์อาเซียนด้วยคลิปนี้ประมาณนี้นะครับแนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm รวมไปถึงการกลับมาครั้งใหม่ของเชื่อแป้งด้วย4พรีเซนเตอร์นำโดยมาดามแป้ง CEO เมืองไทยประกันภัยพร้อมด้วยดาราแถวหน้าระดับประเทศนะครับคุณแอนทองประสมคุณแอฟทักษอรและก็พิธีกรมากความสามารถอย่างป๊อปวราวุธตัวแทน3ประกันไฮไลท์ประกันรถยนต์ประกันอุบัติเหตุและก็ประกันเดินทางตอกย้ำความเชื่อมั่นให้ทุกคนใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจคาดไว้มั่นใจเมืองไทยประกันภัยติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ